ยี่สิบ สิ่งที่ Mark Zuckerberg ทำจนประสบความสำเร็จในชีวิต หนึ่ง ความหลงใหลในการเขียนโปรแกรม เขาแสดงความหลงใหลในการเขียนโปรแกรมและคอมพิวเตอร์ตั้งแต่แรกเริ่ม สอง นวัตกรรม เขาสร้าง Facemash ซึ่งเป็นผู้นำของ Facebook ขณะอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สาม จิตวิญญาณของผู้ประกอบการ เขามีวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนความคิดของเขาให้เป็นโอกาสทางธุรกิจ สี่ โฟกัส เขามุ่งเน้นไปที่การพัฒนา Facebook และขยายฐานผู้ใช้ ห้า ความสามารถในการปรับตัว เขาปรับเปลี่ยน Facebook ให้เข้ากับความต้องการของตลาดและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป หก แนวทางผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง เขาให้ความสำคัญกับประสบการณ์ผู้ใช้ ซึ่งนำไปสู่ความนิยมอย่างกว้างขวางของ Facebook เจ็ด การสร้างทีม เขาสร้างทีมที่มีความสามารถเพื่อพัฒนา Facebook แปด การสร้างเครือข่าย เขาเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพลในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี และได้รับข้อมูลเชิงลึกอันมีค่า เก้า การกล้าเสี่ยง เขายอมเสี่ยง เช่น ลาออกจาก Harvard เพื่อทำงานเต็มเวลาบน Facebook สิบ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เขาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่และแนวโน้มของตลาดอย่างต่อเนื่อง สิบเอ็ด การรวมคำติชม เขารับฟังความคิดเห็นของผู้ใช้เพื่อปรับปรุงฟีเจอร์ของ Facebook สิบสอง การเข้าซื้อกิจการเชิงกลยุทธ์ เขาทำการเข้าซื้อกิจการเชิงกลยุทธ์ เช่น Instagram และ WhatsApp เพื่อขยายการเข้าถึงของ Facebook สิบสาม กลยุทธ์การสร้างรายได้ เขาใช้กลยุทธ์การสร้างรายได้ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้มั่นใจถึงเสถียรภาพทางการเงินของ Facebook สิบสี่ วิสัยทัศน์ระยะยาว เขามีวิสัยทัศน์ระยะยาวเกี่ยวกับการพัฒนาการเติบโตของ Facebook สิบห้า การขยายตัวไปทั่วโลก เขามุ่งเน้นไปที่การขยายการแสดงตนของ Facebook ไปทั่วโลก สิบหก นวัตกรรมในการโฆษณา เขาคิดค้นนวัตกรรมในการโฆษณาดิจิตอล ทำให้โฆษณากลายเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญ สิบเจ็ด การใช้ข้อมูล เขาใช้ข้อมูลเชิงลึกที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเพื่อปรับปรุงประสบการณ์ผู้ใช้และการมีส่วนร่วม สิบแปด ความรับผิดชอบต่อสังคม เขากล่าวถึงประเด็นทางสังคมผ่านโครงการริเริ่มต่างๆ สิบเก้า การประชาสัมพันธ์ เขาบริหารจัดการการประชาสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพ จัดการกับความท้าทายอย่างโปร่งใส ยี่สิบ ความยืดหยุ่น เขาเผชิญกับความพ่ายแพ้และการวิพากษ์วิจารณ์ แต่ยังคงมีความยืดหยุ่นโดยเรียนรู้จากความล้มเหลว และโปรดทราบว่าความสำเร็จนั้นมีหลายแง่มุม และไม่สามารถเป็นผลมาจากการกระทำที่เฉพาะเจาะจงเพียงอย่างเดียว เป็นการผสมผสานระหว่างปัจจัยต่างๆ เช่น คุณสมบัติส่วนบุคคล ขอบคุณข้อมูลจาก แชท จี พี ที แล้วถ้าเกิดว่าท่านใดฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ